น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บ
ฮัลโหล สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับช่องน้ำตาลปี๊บนะคะ
เย้
เย่เย่เย่อะไร
เฮ้ยยูมานี่
เนี่ยดูทุกคนค่ะ มันมีคนที่แบบไม่กล้าที่จะเข้ากล้องนะคะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะคุณปิ่น
เราจะไปกินหมูกระทะกันค่ะ
ใช่ ไปกินหมูกระทะกันค่ะ แล้วก็คือ
ที่ไหนก็ไม่รู้เดี๋ยวก็ไปดูแล้วกันนะ
ใช่เราก็ไปดูเอา ก็คือกล้องรอฝั่งนู้นเป็นยังไง
อืม
ก็คือรอตีรัต ดูดีว่าตีรัตจะได้ถ่ายคลิปหรือเปล่า ถ้าตีรัตถ่ายคลิปก็จะมีอีกฝั่งหนึ่ง ถ้าตีรัตไม่ได้ถ่ายคลิปก็คือจะไม่มี โอเค เดี๋ยวไปเจอกันค่ะ นี่นะคะ เรากำลังเดินทางไปนะคะ นี่ผู้ร่วมชะตากรรม นี่คือคุณปิ่นเมื่อกี้นี่เอง โอ้ยเหนื่อยค่ะ นี่ค่ะ คุณ หริรักษ์ทันสมัย ชื่อเล่นว่าชื่ออะไรคะ
ก๊อต
กอจีนะคะวันนี้เอารถคุณปู่มาค่ะ
ทำไมกูชื่อเต็มจัง เดือดจังเลย
โคตรเท่อะวินเทจสัตว์ I love you นะคะ เจอกันตีรัต เราไปเจอกัน ตีรัตเราไปพูดอะไรก็ไม่รู้นะคะ
สวย
เจอกันที่ตีรัตค่ะ เราจะเจอกันที่ตีรัตเราจะเจอกันตีรัตที่ค่ะ เฮียอะไรเนี่
อีหนำเป็นที่อะไรอะอีหนำเป็นที่อะไรเจอกันที่ตีหลัดที่ตีหลัดที่อะไร
ย เฮียอะไรเนี่ยกูพูดอะไรเนี่ยกูพูดอะไร กูพูดอะไรเนี่ยอ๋อพูดอะไรไม่ถูกนะคะ ก็ไปดูกันเลยว่าเราจะไปที่ไหนกัน
ดีมาก
มีเพลงไหม บลูทูธไหม
มึงรถนั้นนี้จะมีบลูทูธได้ยังไงมัน
วินเท
คุณ
จ
ดูดิมึงดูดิว่ามันมี
ปู
เฮ้ย
เปล่า
คุณปูอะมึงมันไม่มีหรอกมันบลูทูธ
ใช่ไหม อย่าบูลลี่
มีวิทยุก็บุญแล้วแม่
อะ มีวิทยุอุ้ยมีอุ้ยวิทยุ
มึง เพลงกูชอบ กูชอบอ่ะ
สุดปังอ่ะ
เอาเพลงแบบดังๆเปิดดังๆกูชอบมึงรู้ไหมว่ากูชอบเพลงสไตล์นี้มากเลยนะ
อันนี้ไม่เป็นวิทยุมั้ง มันไม่ได้ใส่แผ่น
โอ้
อุ้ย
เฮ้ย
มึง
เฮีย
งานบวชใครเนี่ย
ไอตัวน้อนหายไปตัวหนึ่งอยู่ที่รถดีกว่า
생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑 อุ้ยคนเดิน <laughs> 생일 축하합니다.
คือตอนนี้เราก็ไล่อยู่ที่
ร้าน
หมูกะ
ทุ
คุกะ
ปะหมูกระทะ
ก็คือได้เจอตีรัตแล้ว
อ่า
เห็นไหมตามคาดทุกคนตีรัตไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะ เนี่ย
น่าเราก็ ลืมนิดนึง
ใช่ เรามาดูกัน เรามาดูอะไรเรามาดูว่ามีใครมาบ้าง
생일 축하합니다.
생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 삐라치. 생일 축하합니다.
생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 지구에서 우주에서 제일 사랑합니다. 꽃보다 더 곱게, 별보다 더 밝게, 사자보다 용감하게 Happy birthday to you. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 꽃다운 내 친구야, 굴곡 있게 살아요. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 지구에서 우주에서 제일 사랑합니다.
โทรกลับมาเว้ยโทรกลับ
มันต้องลงค่ะมันต้องลง
ตอนนี้นะคะ
มาเว้ย
ไปเหรอ
เรากำลังไปหาคุณครูปอที่รักของเราค่ะ มึงนี่นะคะ
ไม่รับไม่รับ
ทุกคนคะเมื่อกี้ตีรัตได้โทรไปถามครูปอว่าอยู่บ้านไหมคะ แล้วครูปอบอกว่าอยู่แล้วตีรัตก็วางไปเลยค่ะ
เนี่ยเขาก็
แล้วนี่ค่ะ คือผล ก็คือ
โทรมาไม่รับด้วย
โทรมาบอกว่า อะไร นะคะตีรัตก็ไม่รับแล้วเจอกันค่ะครูปอ
อ่า ใช่
เจอกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังไปหาค
ไม่ไหลบอกแล้ว
รูปอนะคะ ตอนนี้ เราไปดูกันค่ะ
ที่จริงมันได้ ไปไหน นี่ค่ะกำลังไปหาครูปอนะ สวัสดีค่ะ แอนดี้ เนี่ย
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะคุณครูปอ นี่ค่ะ อุ้ยโตขึ้นแล้วเนี่ยหล่อมาก เราอยู่ข้างนอกค่ะ อุ้ย ฮิปโปมา นี่นะคะ นี่จากตัวน้อยๆนี่โตแล้วนะคะทุกคน
กี่โมงแล้ววะ
ยิ้มยิ้มยิ้มหน่อยแล้วรอรอสวัสดีครับยางสวัสดีครับ สวัสดีครับเร็ว โอเคเลิศ ค่ะ ตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าทั้งหมดที่เราทำกันในวันนี้
มันคืออะไร
ทั้งหมดที่เราถ่ายไปอ่ะ มันคืออะไร
ยังไม่รู้เลย
ไม่ว่าจะก็คือคลิปอะไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็ไม่เข้าใจอะ
ใช่ มั่วซั่วมาก
ใช่ก็คือบรรลุแล้วว่าแบบถึงบ้านแล้วก็คือนั่นแหละ
ก็คือจบ
ก็คือจบก็คือเยอะจังก็คือทุกคลิปอะกูอะนั่นแหละก็
ใช่ ใช่ เราถ่ายทุกที่ที่ที่มันเลอะเทอะ
ใช่ ก็อย่าลืม
กดไลค์
กดแชร์
กดซับด้วยนะ
ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วย
อ่า
อย่าลืมติดตามช่อง
น้ำตาลปี๊บเราจะลงคลิปไร้สาระ
ค่ะ ประมาณนึงอะถ้าเราเจอกันอะ
บ่อยๆ ใช่
ใช่ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอมั้ง
จริงๆแล้วจริงๆคือเราเจอแหละแต่ว่าเราไม่ถ่ายเอง
เราไม่ถ่ายเราขี้เกียจถ่ายไง
อืม
ไปกินหมูกระทะ แต่ก็คือไม่มีรูปหมูกระทะ ไปไหนก็คือไม่มีรูปไหนก็คือนั่นแหละฝากติดตามด้วยนะทุกคน
ตอนนี้คือฉีดน้ำสนุกมาก
ใช่ เป็นพริตตี้ล้างรถค่ะ เก๋มากค่ะ เจอกันนะคะ บ๊ายบาย คลิปหน้า
บาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย